สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนๆรายการ Get กึ๋นครับผมน้องสิบครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ได้มาเป็นส่วนร่วมของช่วง Get Out There นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ค่ายเขาชนไก่ครับจังหวัดกาญจนบุรีครับก็วันนี้รับอาสาเป็นพิธีกรจำเป็นครับจะพาเขาไปชมงานข้างในว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าเป็นการจัดคอนเสิร์ตที่เขาชนไก่เป็นครั้งแรกด้วยครับจะเป็นยังไงเข้าไปดูข้างในครับ คนเยอะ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  เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่ภายในค่ายเขาชนไก่ครับ บรรยากาศ หน้าทางเข้าต้องขอบอกว่าอลังการมาก ให้กล้องลองหันไปดูครับ คนรอเข้าแถวกันบึ้มบึ้มอ่ะ บึ้มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดมีจุดให้ถ่ายรูปเขาทำมาเป็นเหมือนบังเกอร์ทหารนะฮะสองจุดให้เราได้ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยครับ ก็ จากประเมินจากสายตาเนี่ยคนน่าจะเป็นพันนะครับน่าจะเป็นพันเขาบอกว่าเขาขายบัตร 20,000 คนน่ะคืนนี้มันจะเยอะขนาดไหนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเราจะเข้างานครับเดี๋ยวเราไปงาน Meet and Greet กันก่อนเพราะว่ามีพี่ตูนบอดี้สแลม SuckSeed รอเราอยู่ครับ คนเยอะคนเยอะเยี่ยมมันแน่คืนนี้
Shore
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่กองร้อยอาวุธเขาที่3นะครับบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาจัด Meet and Greet กันครับซึ่งศิลปินที่มา Meet and Greet เนี่ยก็มี Body Slam ครับปะทะกับร็อกรุ่นเล็กอย่างวง SuckSeed ครับกิจกรรมที่เขาจะทำกันเนี่ยนะครับก็มีทำสนามฟุตบอลใหม่ให้ค่ายนี้ครับแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยมินิคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเข้าไปเลยครับ
ค่ะรวมทั้งศิลปินนะคะบอดี้สแลมและซักซีดนะคะก็จะได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยกับการส่งมอบอุปกรณ์กีฬานะคะ
เอาละครับตอนนี้กิจกรรม Meet and Greet ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับบอดี้สแลมก็มาแล้วนะครับ หวยขั้นเทพก็มาแล้วซักซีดนะครับก็มาพร้อมกันแล้วครับ
และช่วยกันปรับแต่งพื้นที่ของสนามฟุตบอลนะคะภายในศูนย์ฝึกทหารแห่งนี้
น้องก้าวน้องก้าวน้องผมน้องผม มาครบแล้วครับตอนนี้ก็ พิธีกรก็กำลังเริ่มงานครับ
ให้มีความแข็งแรงนะคะผู้ทีมผู้บริหารนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันครับว่าจะเป็นยังไง
อันดับนะคะคุณปริญญาเพิ่มพาณิชย์
เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำ เธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณด้านหน้า ของงานคอนเสิร์ตมันไก่มากแล้วนะครับก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น แผนที่ให้คนเข้างานเนี่ยรู้ว่าจุดไหนมีอะไรยังไงบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าฝนค่อนข้างจะตกครับแต่ว่าขอชม ผู้จัดงานนะครับว่าได้เตรียมเครื่องป้องกันเป็นอย่างดีครับแล้วก็ทุกคนก็สามารถสนุกไปได้ผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ดีนะครับเป็นการดูคอนเสิร์ตที่แปลกๆดีใส่เสื้อกันฝนไปด้วย ได้รับไอเย็นๆของฝนไปด้วยผมว่ามันก็มันดีเหมือนกัน ตอนนี้ก็ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ค่อยกลัวฝนเลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะมีอะไรสนุกเล่น แบบไม่กลัวฝนกันบ้างไปเข้าไปข้างในกัน
They're looking at the sun, the light of reason's gone, and hope has been successfully undone.
Volunteers to face the fears. Can we be sensible and find a way to break the fall?
เอาครับคุณผู้ชมครับถ้าใครเคยมีประสบการณ์ที่เขาชนไก่เนี่ย จะรู้จักชื่อของจ่านรกเป็นอย่างดีไหนๆเรามาคอนเสิร์ตมันไก่มากที่เขาชนไก่แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับจ่านรกกันสวัสดีครับจ่าครับ
สวัสดีครับ
ก็จะจ่าชื่อว่าอะไรครับช
ชื่อจริงหรือไง
ื่อจริงครับจ่าครับ
อ๋อร้อยตรีชานรงค์ทัศะ
ร้อยตรีชานรงค์ทำไมถึงได้รับฉายาว่าจ่านรกอ่ะ
อ๋อ ไอเนี่ยมันเป็นตั้งแต่สมัยผมฝึกนักศึกษามาตั้งแต่แรกๆลักษณะการฝึกเนี่ยมันก็อาจจะดูรุนแรงหรือดุเดือดไปบ้าง ซึ่งก็พิจารณาแล้วว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะรับได้ เพราะฉะนั้นเด็กก็เป็นคนที่ตั้งฉายาขึ้นมาให้ผมเอง
เห็นค่ายทหารของเราอยู่กันเงียบๆสงบสงบวันนี้มีคอนเสิร์ตมาเล่นจ่ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดี นะเพราะมันเหมือนกับเป็นการรวมเพราะส่วนใหญ่เด็กที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
เรียกว่าเป็นการเลี้ยงรุ่นเขาชนไก่เลยว่างั้น
ถ้าพูดอย่างนั้นก็ใช้ได้ว่า อาจจะถือว่าเป็นการเลี้ยงรุ่นเขาชนไก่เพราะตอนนี้ทุกรุ่นจะมารวมอยู่ที่นี่
ฝากอะไรถึงน้องๆนักศึกษาวิทยาทหารที่มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยครับ
อ๋อก็ เหมือนเดิมก็คือ เราเป็นนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยเราจะต้องรู้จักเรื่องระเบียบวินัย และก็เชื่อแน่ว่าคอนเสิร์ตวันนี้ไม่มีเรื่องแน่นอน เราถือว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเป็นทหารประเภทหนึ่งของกองทัพเพราะฉะนั้นหน้าที่ของทหารก็คือป้องกันชาติรักษาสถาบันเชิดชูสถาบัน
โอเคครับขอบคุณครับจ่าครับขอบคุณมากครับ